พอมันมีเงินมันคืออำนาจอ่ะคุณเก็ตป่ะพอมันไม่มีเงินมันไม่มีอำนาจอ่ะ ถูกป่ะ ดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน ปัญหาการเงินเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน โอเคไหมคะแต่ถ้าคุณไปมุ่งหาผู้ชายรวยโดยที่คุณไม่มีเงินสำรองไม่มีเงินของคุณเลย คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องฉันจะต้องทำตามเขาเขาจะคอยทำอะไรเขาจะคอยให้ฉันเขาไม่ถูกใจฉันฉันต้องไปตามตูดผู้ชายต้อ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 ยไม่เลิศ เป็นผู้หญิงไม่มีอำนาจไม่มีบารมีไม่มี power ซึ่งผู้ชายรวยเขาก็ฉลาดนะ โอเคไหมเขารู้ว่าคนนี้แบบ ยอมตาม คนนี้แบบตามใจเขาเกินไปคนนี้ไม่มีจุดยืนผู้หญิงคนนี้ไม่เห็นค่าตัวเองผู้หญิงคนนี้ไม่รักตัวเองเขาก็รู้สึกว่า เอามาทำไมอ่ะ ผู้ชายรวยก็ฉลาดนะคะไม่งั้นเขาไม่รวยหรอกถูกป่ะผู้ชายรวยก็ฉลาดนะคะ ดังนั้นพอเรามีเงินของตัวเองอ่ะเราจะมีการต่อรองได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็ มี power มี ความรู้สึกที่ดีกับตัวเองไม่ได้แบบไม่กลัวด้วยว่าจะเสียเขาไปหรือเปล่าไม่กลัวด้วยว่าเขาจะเลือกฉันหรือเปล่าไม่กลัวเพราะว่า ฉันมีเงินแล้วฉันก็สามารถออกเดทกับผู้ชายคนอื่นหรือหาผู้ชายคนใหม่หรือว่ามองหาคนอื่นๆได้คือมันมีความ independent มันมีความมั่นใจมากกว่าผู้หญิงที่ไม่มีเงินแล้ววิ่งหาผู้ชายมีเงิน มันดูไร้ค่ามันดูแบบไม่มีพลังอ่ะ มันดูทุกอย่างแบบ ฉันจะทำยังไงดีฉันจะได้เงินจากเขาฉันจะทำยังไงดีฉันจะแบบว่าเข้าใจปะ คือมัน คุณไม่มีเงินคุณจะแต่งตัวสวยยังไงไปเจอผู้ชาย ความสวยต้องใช้เงินถูกปะ จะจับผู้ชายรวยมันก็ต้องมีเงินของตัวเองปะ โอเคไหม ถ้าคุณอยากเก่งในการใช้เงินกับผู้ชาย ถ้าคุณอยากเก่งในการบริหารการเงินกับความรัก พูดคุยการเงินกับความรักยังไงให้ไม่เสียความสัมพันธ์หรือเลือกผู้ชายยังไงให้ฉลาด ไม่ต้องมาทุกข์ทรมานกับเรื่องการเงินนะคะเพราะความรักอ่ะมันสร้างได้การเงินมาการแสดงไปนะคะดังนั้นถ้าคุณรักบนเตียงที่เต็มไปด้วยเงิน มันก็ฟินกว่ารักบนเตียงที่ไม่มีเงินสักบาทนะคะมันฟินกว่านะคะร้องไห้บนเตียงทองคำ กับร้องไห้บนเตียงกระดาษเนี่ยมันก็ต่างกันนะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าจะเลือก ในวัยนี้นะหรือมีวัย30หรือมีวัย35ในวัยนี้นะคะความรักอย่างเดียวไปคุยกันแบบประถมมัธยมเหอะแต่ถ้าความรักแบบวัยผู้ใหญ่